สวัสดีครับ ผมคือ Bay Riffer และนี่คือเกม God of War สาม part ที่ เจ็ด ยับนะครับผม เย้ จากที่ save ไว้คราวก่อนฮะทำไมต้อง เจ็ด ยับนะครับ เพราะว่า เจ็ด มีไว้เยี่ยวนั่นเองว้าวเย้ มาลุยต่อกันเลย เรามาเจอกลไกแปลกๆ น่าจะมีปริศนาเลยรออยู่ โอ้โห แล้วก็งานงอกนะครับ งานงอกก็เคลียร์งานซะไอ้เหี้ย นี่เนี่ยเคาน์เตอร์ได้เว้ยเคาน์เตอร์ได้ไอ้สัส เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อน ไอ้มันโอ้โหมึง มึงจะโหดไปไหมฮะไอ้เวรเฮ้ย แม่งทุบกูไม่ปานีเลยไอ้สัตว์ มึงเห็นกูเป็นกระท้อนไงฮะทุบเอาทุบเอาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงกูทุบมึงคืนมั่งโอ้โหเอาละเอาละไม่น่าไปด่ามเลยมึงเฮ้ย เอาเอาอะไรอะไรมึงอะไรมึงฮะอืม counter attack อย่างนี้แล้วกันไม่นะไอ้สัตว์ ไม่เจ็บเลยครับโอ้ย ไม่ระคายผิวมึงเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยพลาดแล้วกูนี่นะโอ้ยเหี้ย หมัดเฮอร์คิวลิสหมัดเฮอร์คิวลิสหมัดเฮอร์คิวลิสอย่างนี้ ได้ตัวหนึ่งละเอานี่ก่อนมึงมาก่อนเลยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอีกที แล้วไง X ครับมึงหลับ โอ้ยไอ้เฮียนี่มาไอหมาไฟมาครับ โซโซ โอ้ยเฮียเฮียเฮีย ใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยทีละตัวดิไอ้สัสไอ้กูมีสองมือ โอเค ขี่มันเลย Kratos สี่เหลี่ยม เรียบร้อยมาทีนี้มึงตายมึงตายโอ้โหมาอีกสามมาอีกสามไอ้สัสมามา มาเป็นสามตัวนะ ฆ่าแม่ง อืม เผามันเผามันเผาแม่งเลยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองเอาเฮียเฮ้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 ยอย่าเพิ่งพยศดิเฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อน ขอกูใช้งานก่อน โอเค เด็ดหัวมันเอ้ยพอหมดประโยชน์แล้วก็ฆ่าทิ้งซะเอ้ยเรียบร้อย <laughs> แล้วยังไงครับ โว้ฝูงบัลเลอร์ไอ้สัตว์เอ้ยไปไปตายให้หมดไปลงนรกกันซะหมดเอ้ยอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ย กว่าจะเคลียร์ฝูงกบฏพวกนี้ได้ เล่นเอาสักกรูเหนื่อยเลยนะเนี่ยโอเคครับ Green Orb แล้วก็ Blue Orb ด้วย อืมเติมพลังไว้ และยังไงครับมีหนามอย่างนี้ ผมขอเดาว่าแม่งเป็นห้องกับดักนะมีเกียร์ตรงนั้น ชิมิ อืมห้องกับดักชัวร์ครับประเมินลบไว้ก่อนมาเติมความเย็นลงไป ห้องหมุน การ์ดกับดักทำงาน เฮ้ย เอาละเข้าไปเก็บกล่องอูเก็บไงดีวะเนี่ย ต้องรอจังหวะที่ไฟมันดับไปนะครับ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ไว้อยู่ห่างไฟไว้นะ วิ่งเข้าไปเอาวิ่งเข้าไปเอา วิ่งเข้าไปเอา red orb ก่อน เออได้แล้วแล้วก็ถอยมา อีกกล่องนึงเราต้องเข้าไปเอาไว้ได้ ถ้าไม่เอาก็เท่ากับเรามาไม่ถึงนะครับ เร็วๆดี Kratos ไอ้เหี้ยมึงง้างนานเหลือเกินไอ้สัตว์กูเสียว มาแล้ว เยอะเยอะเยอะไฟดักหน้าดักหลัง เราต้องไต่ขึ้นไปตรงนี้ตรงตรงตะข่ายนี่แน่เลย เร็ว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  Kratos เร็วไอ้เหี้ยมึงง้างนานเกินไอ้สัตว์อย่าไหว้ครูทำไอ้เหี้ยเลยไปเร็ว ไอ้เวนเอ้ยโอ้โห แล้วทำทำไงอะเนี่ย อ๋อเอ้ยมันชิดแล้วโอเคข้ามไป ตรงนี้ก็ต้องรอจังหวะที่มันหดไปใช่ปะ เร็ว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 ไอ้สัตว์โอเค เอาเกียร์มาเอาเกียร์มาเย้ เฮ้ยดึงดึงเร็วดึงเร็วโอ้สุดพอดีนะครับเกือบนึกว่าจะโดนลูดลงซะแล้ว ปิดกับดัก แล้วก็ เปิดประตูเย้ นั่นแหละที่ทำให้เราไปต่อได้นะครับ บินอ้าวเชียร์ไม่บินโถเอ้ยไป เพลงแม่งอลังการมากครับ เป็นจังหวะฟังแล้วฮึกเหิมมากครับเราก็อยู่ในค่ายลูกเสือ ทุยไม่ใช่ <laughs> มันฮึกเหิมกว่านั้นเยอะนะครับผม ไป ประตูอัตโนมัติซะด้วยแหม่ยิ่งกว่าเซเว่น สมัยนั้นมีแล้วเหรอวะเนี่ย โอเคลองกดดู ดูซิว่าห้องนี้มีอะไรให้แก้บ้าง มีเออรอบๆห้องมีอะไร มีกล่องใหญ่ๆที่กูปีนไม่ถึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ หมุนกลับก่อน อ่าไอ้นี่มันมีกล่องอยู่นะครับเราต้องจัดการเลื่อนกล่องมานี่ แล้วก็หมุนห้องนะครับ เพื่อที่จะเอากล่องไปกดสวิตช์ตรงนั้น น่ะหล่นใส่หัวกูอ๋อไม่ใช่นะ มาดึง ดึงไว้แถวๆนี้ alright หมุนห้องกลับ อ่ะ โอเคป่ะอ่าจริงด้วย เพราะถ้าผมเหยียบสวิตช์นี้นะครับ ประตูมันจะเปิด แล้วถ้าผมไม่เหยียบมันก็จะปิดเพราะฉะนั้นนะ จริงด้วยมันไม่ไม่กูไม่ถูกหวยบ้างเนี่ยจะได้รวยๆ โอเค ประตูเปิดแล้ว แล้วก็ใช้ตีนเฮอร์มิสวิ่งขึ้นไปนะครับ เออ yeah ห้องกับดักห้องต่อไปนะครับ Holy shit man รูเต็มพื้นอย่างนี้ผมว่าหนามงอกชัวร์ หนามงอกที่พื้นแต่งานงอกที่กูนี่แหละ โอเคกลไกทำงาน เตรียมตัวตายได้ มาแล้วมึงโอ้ยไอ้พวก แขกไม่รับเชิญ ไอ้สัตว์นี่ โอ้ยเฮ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 ้ยเอาเอาเฮ้ยหนามหนามหนามอย่าโดนหนามอย่าโดนหนาม หนามโดนทีเดียวตาย แบบล็อกแมนอะ ล็อกแมนแม่งโดนยิงชิบหายไว้ป่วงไม่ตายนะโดนหนามจิ้มตีนทีเดียวตาย ไอ้เหี้ยเออ <laughs> ตลกชิบหาย มิโนทอร์อย่าเสือกไอ้เหี้ยนี่มิโนทอร์อย่าเสือกครับมิโนทอร์ไปไกลๆเอ้ยไอ้เวรเอ้ย หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็วเฮ้ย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  อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย หนีเร็ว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 เฮ้ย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  เฮ้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย ระวังหนามผมกลัวหนามที่พื้นมากเลยกลัวแม่งจิ้มตีนไอ้สัตว์เอ้ยยิ่งกว่าเสี้ยนตำอย่ามายุ่งกับกูได้ไหมไอ้เหี้ยไปเอ้ย เรียบร้อยไปละเฮ้ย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  เมื่อไหร่จะหมดวะเมื่อไหร่มันจะตาย อะไรอ่ะโอ้ยเฮียเฮียเฮียเต็มพื้นเต็มพื้นเอาไงเกาะฮาปี้ โอ้ เชี่ยใช่ป่าวะเกาะฮาปี้ถูกว่าโอเครอด โอ้โหมึงงอกมางี้ ไม่เหลือที่ให้กูเดินเลย เดี๋ยวมา มึงตาย ไอสัตว์บอกให้ตายก็ตายเลยวะไอ้เหี้ย ลบลบลบ โอเค อืม อย่างงี้อย่างงี้ดีกว่า Blade of Olympus Blade of Olympus ฟันแม่ง เฮ้ยโอ้โหแม่งเกือบซวยแล้วไอ้สัตว์ มิโนทอร์เอามิโนทอร์ก่อนมิโนทอร์มึงตายตายได้แล้วไอ้สัตว์ ระวังระวังระวัง น้ำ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 อยู่ไหนน้ำอยู่ไหนโอเคน้ำอยู่นู่น เอ้ยเอานี่ไปไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเหี้ย เสียวชิบหายฉากนี้ เอาเอามา เฮ้ย อะไรวะกูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย กูโดนอะไรเนี่ยกูดูไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยเกือบเกือบ เกือบซวยเกือบซวย เย้ยเย้ยเย้ยแดดหนีครับโอเค ต่อยมันต่อยมันต่อยไซเลนต่อยไซเลนเอาไซเลนก่อนเอาไซเลน ยังไงยังไงไซเลน โอ้ยชิบหายเฮ้ยเฮ้ยบันไลแล้วไอสัตว์มาทำให้กูมึนตอนนี้เดี๋ยวกูโดนหนามจิ้ม ตายสิตายสิไอสัตว์อึดแล้วกันวะ เฮ้ยหนามหนามหนามชิบหายเอ้ยโอ้ยเกือบไป เย็ดโด เอ้ย เฮ้ยฮาปี้ฮาปี้เกาะฮาปี้โอเค รอดแล้วรอดแล้ว โอ้ถ้าไม่ไม่มีฮาปี้นี่ตายนะครับเนี่ย อือหือ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ยเย็ดโดโปลิโอแดกไข่ไอ้สัตว์เอ้ย มึงมึงจะตบหาพ่องอะฮะ นี่มันต้องอย่างนี้ ไม่มีหนามแล้ววะ ไม่มีหนามมาแล้วนะครับดีแล้วดีแล้ว ขนามงอกคราวนี้แม่งงอกทีสามสามจุด งอกทีทั้งห้องนี่ชิบหายเลยครับ มึงลงมานี่สักทีดิไอ้เชี่ยนี่จะบินทำไมมึง ไป กอดมันกอดมัน หลังหักครับเรียบร้อย เฮ้ยไปได้ยัง เฮีย เหนื่อยนะเว้ย รอกูสะเดียงเลย เหลือพลังอยู่ติดเดียวโอเคดีนะมีให้เติม เฮ้ยอันข้างล่างลงไปได้ปะวะ ไม่น่าได้นะ ลงไปก็ตายนะอันนี้ดีกว่า ต่อยผนึก ต่อยโอเคแตกแล้วเปิดได้อ่ะ โอ้ยที่ดันเมื่อกี้แม่งโคตรทรหด
Pandora!
Pandora
What has he done?
เขาทำอะไรกับเธอเนี่ย อย่า Pandora หลับเหรอครับ อ้าวยังไม่ตาย ว่าไงว่าไง โอ้โหกอดเคร โทส
Told me to never talk to you again.
เป็นคนที่กล้ากล้า กอดเครโทส
Told me if I did, he would hurt you the way he hurt my father.
เขาบอกว่าห้ามคุยกับ Kratos ไม่งั้นเขาจะทำร้ายฉัน
He told me he would kill you.
เขาจะไม่ทำร้ายเธออีก เขาบอกว่าเขาจะฆ่านาย
He can't.
มันฆ่าไม่ได้หรอก มึงจะมาเทียบรัศมีกับ
We must leave this place.
Kratos หัวนมดำเหรอ
Come, I can show you the way.
มาฉันสามารถพานายไปได้ ได้เลยอ้าวมอตีไม่ได้ มาเดี๋ยวป๋าเปิดประตูให้นะครับ เอ้ยอยากรู้จังเลยหัวนมหนูสู้ดำสู้หัวนมป๋าได้หรือเปล่าเนี่ย ไป เอาแล้วเอากด O นะครับ
Kratos, help me up.
press O to อ๋ออุ้มได้กด อา หนึ่ง อ่าโอเค
Over here, Kratos.
Over here Kratos ห้องกับดักอีกหรือเปล่า อืมพา Pandora มาด้วย ว้าวเฮ้ยแล้ว Pandora ทำไงเนี่ย Pandora สู้ได้เปล่า เฮ้ย Pandora สู้ได้เปล่าอ๋อกิ้งหลบเอานะเฮ้ยเฮียเอ้ยโดนงูรัดชิบหายแล้วเอ้ยเมดูซ่าหัวนมดำว่ะนี่ยังยังมีอารมณ์มาแวะดูหัวนม มึงไอ้สัส บล็อกบล็อกเอ้ยเฮียโดนสาบโดนสาบชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮียดีนะหลุดทัน
Kratos!
แม่งสาบให้กูเป็นหินเดี๋ยวรอเมดูซ่าก่อนเลย เอ้ยมันไปทำ Pandora แล้วมึง อีเมดูซ่ามึงอันนี้โอ้ยเฮียมึงยังจะเอ้ยออกไปออกไป เข้าไปกดโอมันกดโอกดโอมึงเสร็จกูละไอเฮียฉากบังโอ
Look out, Kratos!
ดึงกระชากหัวมันกระชากหัวมันเอ้ย เอ้ยเร็วสิเออ ตัดหัว เออ
Kratos!
เป็นหินเป็นหินกันให้หมด มึง อีเมดูซ่ามึงจะรัดกูเหรอฮะกูรู้นะเว้ยเฮ้ย ได้ละได้ละมึง
Careful, Kratos.
สาบพวกเดียวกันไปเลยให้พวกเดียวกันเป็นหินไปเลยมึง กดโอ้กดโอ้รัวๆกดโอ้รัวๆเฮ้ย ดึงดึงโอเค มันบอกให้เราระวังอยู่นั่นแหละกูระวังอยู่แล้ว อีเมดูซ่าเป็นหินแล้วนะครับเรียบร้อยโอ้เย่ ว้าวเย่ no อะไร no อะไร no อะไร Pandora โอเคครับเปิดประตูครับ อ่าให้นางหนูนี่เข้าไปนะ แล้วเราก็มุดตามอ้าวมุดไม่ได้อีก อ้าว ก็ว่ากันไป แล้วไงวะ เฮ้ยห้องหมุนเกาะเกาะไอสัตว์แม่งนึกว่าหล่นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์กับชิบหายแล้วเร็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 วไอเชี่ยเดี๋ยว Pandora ตายไอสัตว์ ผมจะชะเง้อมองพ่องเร็วเร็ว Kratos ไอเชี่ย เร็วเร็วโอ้ยเฮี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 ยเร็ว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  เฮ้ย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  เฮ้ยจะทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเร็ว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  ดึงดึงดึง ไอเฮียอี Pandora จะโดนแดกแล้วมึงลงมาเร็ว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 โอ้ยเฮีย เฮ้ยเกือบ เกือบไปแล้วมึง โอเคเปิดครับ อ่ะ Let up oh yeah แล้วนี่ล่ะอ๋อต้องดันขึ้นไปแน่เลย มีรูเล็กๆอยู่ข้างบนนะเข้าไปเลยหนู อืม นี่เรา escort Pandora หรือวะเนี่ยเหมือนลีออนกับแอชลีย์เลยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
Kratos? I think I can open the cage.
Kratos ฉันคิดว่าฉันเปิดกรงให้ได้นะ
Yes, I can free myself.
โอ้ฉันสามารถปล่อยตัวเองได้ด้วยเอา
I see something.
ฉันเจออะไรบางอย่าง
I'm not sure what it is.
ฉันไม่แน่ใจมันคืออะไร
Maybe I can...
อะไรดิวโดเห รอจ๊ะ
I'm going to try something.
ฉันจะลองดู อะไรวะอี Pandora พูดมากเว้ย
Got it!
โว้เย่ดีจัง รีบไปเลยรีบย้ายก้นขึ้นไปโดนๆเอากรีดแล้วมึงเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ย ต้องไปช่วยมึงใช่ไหม โดนขัง โดนขังครับ
Kratos!
Kratos เรียกทำไมอะฮะ โอเคต้องไปช่วยมันออกมานะอ่ะโอเคมาเป็นหน้าที่กูที่ต้องดึงนะครับ ช่วยอะไรเอาละมึงน้ำท่วมครับ น้ำท่วมชิบหายมึงเร็วๆเลยเคยทศไตไตไตด้วยตีนเฮอร์มิตโอเคไปเร็ว เร็ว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  ให้ว่องครับให้ว่องให้ว่องครับ ไม่งั้นอีนั่นจมน้ำเอ้ยสัตว์เอ้ยโอเคนึกว่าจะโดนน้ำซะละ เร็วเร็วเร็ว เร็วสิวะเร็วสิวะเร็วสิวะเอ้ย จมน้ำแล้วมึงลอยคอไว้ก่อนนะไอ้หนูเดี๋ยวปาไปช่วยเฮอร์รี่อยู่นี่ไงเฮอร์รี่อยู่ไอ้เหี้ยอย่ากดดันดิวะ เอวพ่อมึงกำลังไปเฮลอยู่ใจเย็น โอ้เชียกงจักกงจักกงจักไอสัตว์ลงไปนี่โดนปั่นเนื้อกระจายแน่เร็วเร็วเร็ว ตรงนั้นมีลูกมีลูกลูกกลิ้งหนามอยู่นะครับ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เร็วเร็วเร็วไอสัตว์เฮ้ยแม่งไล่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ shit ไขไขไข โอเค รอดมาได้ หวุดหวิดสุดๆเอาไม่ไม่หล่นเหรอไม่หล่นแล้วอ๋อโอเคกดนี้ก่อน นึกว่าจะหล่นไปที่พื้นแล้วตู้แตก Holy shit man แตกยังแตกยัง กระจกแตกดิ แค่ร้าวนะครับ ต้องทุบทุบกระจกเข้าไปป่ะ โอเคป่ะ Pandora มาป๋ามาช่วยแล้วไอ้หนู แล้วทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะ โอเค อืม เฮ้ยเกือบไปแล้วมึง นึกว่าต้องผายปอดซะแล้ว
I'm ready.
ฉันพร้อมแล้ว
This way.
ทางนี้ ทีหลังอย่าซุ่มซ่ามสิ โอเคไปเลย เราใกล้ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับโอเคพลังยังเต็มอยู่ไป เดิน
Thank you, Kratos.
ขอบใจนะเครโท ส
Our journey is far from over, Pandora.
หนทางอีก ยาวไกล
By its end, you will not be thanking me.
แต่พอถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
I know I look it, but I'm not a child, Kratos.
เธอจะไม่ขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ใช่เด็กนะ
I have seen many terrible things.
ฉันเจอสิ่งแย่ๆมามากมาย
I'm not afraid.
ฉันไม่กลัวน่าน
I understand what lies ahead.
แน่นอน ฉันรู้ว่าอะไรจะ
I saw Zeus torture my father.
เกิดขึ้น เป็น เหตุผลที่
I saw him beaten because of me.
ซูสทรมานพ่อฉันไงฉัน เห็น
I should have helped him, but I was afraid.
พ่อฉันถูกทรมานเพราะว่าฉันไง
Hephaestus did what every father should do.
เฮเฟซัสทำทุก อย่างเพื่อที่จะปกป้องลูก
Protect his child.
No!
เป็นสิ่งที่พ่อทุกคนพึง ทำ
It's all my fault.
เปล่ามันเป็น
I failed him because of fear.
เป็นความผิด ของฉัน ฉันกลัว ฉันเลยพลาด
Fear is its own kind of darkness.
ความกลัวนี่แหละเป็นความมืด
In that darkness, I heard what the gods said about me.
อืม
They called me a monster.
มันเรียกฉันว่า ปีศาจ
Words mean nothing.
คำพูดคนไม่มีความหมาย
Perhaps. But in their words, I heard fear.
บางอย่างนะ แต่ว่า ในความในคำพูดนั้น
The fear of an ash-covered warrior.
ฉันสัมผัสได้ถึงความกลัว
The fear of you.
กลัวนาย กลัวเคโทสนะ
As the fear in the gods rose, mine was replaced by hope.
ในเมื่อ พระเจ้ามีความรู้สึกกลัว มันทำให้ฉันมีความหวัง
Hope is for the weak, Pandora.
ความหวังมันสำหรับผู้อ่อนแอเท่านั้น Pandora
Hope is what makes us strong.
ความหวังทำให้ เราแข็งแกร่ง
It is why we are here.
มันเป็นเหตุผลที่เราทำไมอยู่ที่นี่ไง
It's what we fight with when all else is lost.
สามารถใช้มันสู้ได้กับทุกสิ่ง เยดโดศรัทธาในความหวังนะครับ Pandora เปิดประตู เฮ้ไอเฮียนั่นยังห้อยอยู่นะครับ
This is what hope delivers, child.
นี่คือสิ่งที่ ทำความหวัง
You should learn that now.
ความหวังทำให้คนเกิดคนตายนะครับ อืม Learn from that man เรียนรู้จากศพไอ้นี่ซะ เออ คำพูดไม่ค่อยสละสลวยนะครับ แปลแบบ ก <laughs> ระทันหัน ขออภัยด้วย อีเฮียไซเรนอีกแล้วมึงไป อย่าเก็บมันเอาไว้ อย่าเก็บมันเอาไว้มึง เคียวเฮดิสดีกว่าเคียวเฮดิสไอสัตว์มึง มึง อะไรมึงเล่าตบพ่อมึงเหรอฮะ หาโดเคนก่อนเออนี่ตื่นมาตื่นมาละ กระชากมันกระชากวิญญาณ เดี๋ยวก่อนนะอัปเกรดก่อน อัปเกรดเคียวเฮดิส อัพแม่งเลย อัพให้เต็มอัพให้เต็ม อัพให้เต็มครับ เอ้ย เหลืออีกสามพัน เหลืออีกสามพันไปใช้กับอะไรดี ไอ้นี่ก็เต็มเต็มเต็มหมดละ เอาลงในมีนเซสตัสแล้วกัน มัดสิงโตโอเคเหลือไว้แค่นี้ ก็ล้อมไอ้เชยเอาหมัดล้อมเหมาะสุดละไซเลนเนี่ยไซเลนแม่งพลิ้วเหลือเกิน ไอ้เวนเฮ้ย เอาหน้าโขกแม่ง <laughs> ปล่อยมัน กดโอ เออ อือหือไซเลนก็หัวนมดำนั่นเนี่ยเหลือบไปเห็นนะครับเมื่อกี้ ปล่อย ไอตัวที่ลอยฟ้าอยู่ดึงมันลงมา ลงมานี่ไอสัตว์ ตาย อึดแล้วเกินอึดไปไหนอึดไปไหนฮะอึดไปไหนตายได้แล้วนี่ โอ้โห ลงมายืนแล้วเหรอจ๊ะลงมาก็ตายซะไอ้เวน ไม่ต้องเก็บมันไว้ ต่อยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ไอ้เหี้ยอึดแล้วเกินไซเลนแม่งเหนียวมากครับ เออทุบเข้าไป โลช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอก โลช่วยอะไรไม่ได้โลต่อยหมัดเดียวแตกครับ เอ้ยไอ้เหี้ย มึง มึงมึง ตายได้แล้วโอ้ยไอ้ขอมดำดินมา ขอมดำดินขอมดำดิน เออ รอขอมดำดินไอ้เหี้ยเอ้ยมัน มันไม่เล็งให้เป้าไว้เราแม่งเล็งไม่ได้ดังใจเลยไอ้สัตว์กูจะล่อขอมดำดินเอ้ย มามาลุมกูดิมาลุมกูดิไอ้สัตว์เอ้ยนี่มึงเอ้ย เอาโหเอาใหญ่นะเอาใหญ่นะไอ้เวน เอาใหญ่ฮะเอา ดึงแม่งขึ้นมา มึงมานี่เลย ไอ้เวนเอ้ย ตายตายได้แล้ว อึด อึดไปไหนวะอึดไปไหนวะ ไอ้เชียนนึกว่าเป็น mini boss แม่งอึดชิบหาย หมัดเฮอร์คิวลิสอืม ต่อยมันต่อยมันให้ตายต่อยมันให้ตาย อืม แม่งอึดมาก เออ เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วกัน เฮ้ยได้ผลว่า เคียวเฮดิสใช้ได้แล้วเนี่ย โอ้เฮียจะตายแล้วไอ้สัตว์แม่ง มิโนทอร์ต้องใช้ Blade of Exile นะครับ ไม่ก็กำปั้นเฮอร์คิวลิส ถึงจะเอาอยู่นะครับ โอ้ยเฮียจะตายเอาไอ้สัตว์เอ้ยโอลิมปัส โอลิมปัสสิเว้ย ไอ้ทอกระดอกไอ้ทอกระดอกมิโนทอร์มิโนทอร์ มิโนทอร์ตายมิโนทอร์ตายไอ้เหี้ย เอาละเสร็จกูเสร็จกู โอ้หมุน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 หัวมันหมุนหัวมันเอ้ย เอาเชี่ยกดผิดชิบหาย อือหือ เอาใหม่ครับเอาใหม่หมุนหัวมันหมุนหัวมันเอ้ยหมุนหัวมันเอ้ย กดไลค์กดไลค์กดโอ โอเค เย่ได้ Green Orb มาทดแทนนะครับ มึงตายได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ยอืมโอ้ยตั้งหลักตั้งหลัก พักหายใจก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย ทีอย่างเงี้ยไม่เข้ามาไอสัตว์เอ้ยทีแม่งคนเยอะๆเข้ามากันจัง หมุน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  หมุน แล้วก็ข้ามซะไอ้เวรเลย เฮ้ยเหนื่อย โอเค Phoenix Feather เพิ่มอะไรให้กูบ้างเนี่ย Magic Upgrade กูรู้สึกว่า Magic นี่แม่งนำโด่งเลย <laughs> อืมก็ดีก็จะได้เอาไว้ใช้นะครับ ต่อยอือ มึงมีโล่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงหรอก ไอ้เวนไอ้เวนไอ้ อืม ไอ้พวกนี้แม่งกากนะครับ โอ้โหไอ้ไซเรนอีกครับ เฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดวะไอ้เหี้ยเยอะเกิน กูต้องข้ามไปเรื่อยๆใช่ปะเนี่ย มึงขึ้นมาอืม ทุบพื้นเอ้ย ว้ายตาย ตายได้แล้วว้าย อึดจริงๆอึดจริงๆ ปล่อยมันปล่อยมันเข้าไป ไอสัตว์ โอ้ยไซเรนอึดมากครับเห็นเป็นผู้หญิงตัวบางๆงี้แม่งอึดจริงๆจำก็ไปหลายหมัดแม่งยังยืนได้อืม กูต่อยต่อยไปเรื่อยๆต่อยไปเรื่อยๆอืม ไม่ตายมันรู้ไปต่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เยสเคมีสวนมีสวนนะครับมีสวนกอดมันตายซะไซเรน กรีดเชียวนะมึง อะไรมาต้องตีกูเหรอ มึงกล้าวัดเหรอฮะ เอ้ยอี Pandora เดินสบายใจมึงมาช้อปปิ้งไงวะ อืม เอ้ยตายได้แล้ว มึง โอ้ยเฮียมาเรื่อยๆเลย ไม่ไหวแล้ว อืม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจริงๆ กูทุบมึงเนี่ยมามารวมกันมารวมกันมารวมเป็นขยงดิเอ้ยสัตว์ ที่เดียวไปเลย มึง มิโนทอร์มาอีกโอ้ยเฮียเอ้ยอะไรนักหนาวะไอสัตว์ไซเลนอีก เอามิโนทอร์ก่อนเอาแม่งก่อน ไซเลนไซเลนอีก อืมไซเลนโผล่มา ต่อยไซเลน รอเคาน์เตอร์มิโนทอร์แล้วสวนกลับนะครับโอเค มันต้องเป็นจังหวะ หมุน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  เอ้ยบิด อืม ตาย ต่อไปก็ตามมึงแล้วไซเลนโอ้โหไอ้เหี้ยเยอะจังวะมึงอย่าโผล่มาแม่งนานเนี่ย ตายสิโว้ยตายสิโว้ย อึดเหลือเกินเชี่ยแล้วแม่งเยอะด้วยนะไม่ไม่ได้อึดอย่างเดียวแม่งเยอะ ยืนนิ่งเชียวยืนนิ่งอย่างนี้ก็ตายซะมึงเป็นเป้านิ่งให้กูต่อยเล่นนะครับ สวนสวนเข้าไปเอ้ยไอ้เฮ้ย ขึ้นมามึงขึ้นมาเลยไอ้ขอมดำดิน เฮ้ยแล้ว Pandora เฮ้ย Pandora โดนฆ่ายังเนี่ย แม่งไปทำร้ายน้อง Pandora อยู่นะ เอ้ย ตายเลยแล้ว โอ้ย หมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลืออีกหนอนึงไอ้สัตว์ ตัวสุดท้ายแล้วสินะ หมดยังคราวเนี้ยฮะ คราวนี้มันจะหมดไหม ไอ้สัตว์ ตายตาย ตายตาย มุดดินหาพ่อเงขึ้นมาตายซะ โอ้ยเฮีย เอาเข้าไปเข้าไป เอาเปิดให้แล้วไม่เข้าไปอ่ะ นี่อะไรวะเนี่ย There's a piece of fabric lying on the ground with a message inscribed in blood. อ๋อ ถูกเขียนด้วยเลือดนะครับ มึงเอามือที่ไหนเขียนเนี่ย Spartan no man was meant to make it this far. ไม่มีคนที่ไหนเขามาที่นี่กันได้หรอก True maybe you are not a man. เฮ้ย แกไม่ใช่มนุษย์เหรอเนี่ย I do not know you. ฉันไม่รู้จักแกนะ But I suspect whatever brings you here mean that you are no friend of Zeus. ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามที่พาแกมาที่นี่ เจ้าไม่ได้มาเพื่อเป็นมิตรกับซุสหรอก He must pay for breaking his promise and letting my son die. เขาจะต้องชดใช้ที่ไม่รักษาสัญญาและทำให้ลูกชายฉันตาย I can only hope that you complete your mission. ฉันหวังว่านายจะทำภารกิจสำเร็จ What a fitting end. โอ้ทำไมมันจบง่ายอย่างนี้ To die in my greatest invention. ตายในสิ่งประดิษฐ์ของฉันเอง อ๋อ มันเป็นคนสร้างเหรอวะ The only thing I love more was Icarus. สิ่งที่ฉันรักมากที่สุดก็คือ Icarus. Now I can be with him. แล้วฉันจะไปอยู่กับเขา จดหมายลาตายนั่นเอง มึงเอามือที่ไหนเขียน มือโดนลาบไม่ใช่เหรอ ช่างมึง ไปครับ Pandora ด่วนเลยครับ เสียเวลาสู้กับไอ้เชี่ยพวกนั้นมัน เยอะจริงๆอะ เยอะจนเหนื่อย ถึงแล้วสินะ โอเค กดสวิตช์ แน่เป็นลิฟต์ มีลิฟต์ซะด้วย ค่อยๆขึ้นไป มีศพเน่าๆให้อยู่ กระดูกหักทั้งตัว เอ้ย อ้าว นี่มันห้องเดิมนี่หว่า ให้กูทำไงครับเนี่ย อืม ยังไงวิ่งไปไหน Kratos ตามเปล่า Kratos คงต้องตามนะครับ นะ กล้องหมุนนานเหลือเกิน กูรู้แล้วไอ้เหี้ยไปได้แล้ว เออ ไป วิ่งไปเรื่อย อี Pandora ก็วิ่งนำ แล้วเดี๋ยวก็จะมีศัตรูโผล่มา ชิมิ ในเมื่อไม่มี งั้นกรูขอ save ก่อนนะครับ แม่งเหนื่อยมากจริง <laughs> โอเค ไว้เจอกัน part แปดครับผม สวัสดีครับ